สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับ เอฟ ซี อี พี นี้ครับ ขาหมูกลับมาแล้ว อาการหายเป็นปกติแล้ว พรุ่งนี้กลับบ้านได้แล้ว ข่าวดีไหมครับ นะ พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้วครับนะ ก็เป็นข่าวดีนะ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็อัปเดตอาการให้กับ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนที่เป็นห่วงกัน ก็ให้สดับรับชม รับชมกันได้ได้ได้จะได้ไม่ต้องห่วงกันนะ เอฟ ซี ครับเนาะ เมื่อกี้คุณหมอเพิ่งมาแจ้งข่าวดีนะครับ มาแจ้งข่าวดี ผลจากการตรวจเลือดนะครับ ตั้งแต่วันที่เข้ามาวันแรก จนนี้วันที่สามนะครับนะ วันที่สาม ก็ผลของการตรวจเลือดนะฮะ เอฟ ซี ก็ปกติดีนะครับนะ เมื่อเช้าคุณหมอก็มาแจ้ง มาแจ้งข่าวดีแล้วแหละนะครับ มาแจ้ง มาแจ้งข่าวดีนะครับเนาะ ว่าผลของการตรวจเลือดก็คือ อาการก็คือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะ นะครับ เกล็ดเลือดดีขึ้น แล้วก็ทุกอย่างดีขึ้น แล้วก็ไข้หวัดลดลงครับ แต่ว่าวันนี้ไข้หวัดเหลือ สามสิบสี่ ก็ต้องนอนรอดูอาการอีกหนึ่งวันนะครับ นอนรอดูอาการอีกหนึ่งวัน ก็คือพรุ่งนี้กลับบ้านได้นะครับ พรุ่งนี้กลับ พรุ่งนี้กลับบ้านได้นะ เอฟ ซี ก็ ก็เป็น เป็นข่าวดีนะพี่นะ เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับ แล้วก็ข่าวดีอีกหลายๆเรื่องก็คือ ผลจากการเจาะเลือดเนี่ย เขาเลยให้ตรวจสุขภาพไปเลยนะครับ ตรวจสุขภาพไปเลย ผมอะตรวจสุขภาพทุกปีอยู่แล้วนะครับนะ ตรวจสุขภาพทุกปี เพราะว่าทำประกัน มีประกันไว้มันก็ดีอย่างเงี้ยครับสิครับเนาะ ถ้าเราทำประกันไว้มันก็จะดีอย่างหนึ่ง เวลาเราทำประกันไว้เงี้ย เราตรวจสุขภาพเนี่ย เราก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ ผมจะตรวจสุขภาพร่างกายทุกปีนะครับนะ ทุกปีเลย ก็เลยปีนี้ก็เลยถือโอกาสตรวจไหว ปกติผมจะตรวจตรวจช่วงช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา แต่ว่าวันนี้ก็นี่ก็สิงหาแหละ ก็เลยให้ตรวจไปเลย ก็ผลจากการตรวจสุขภาพแล้ว ไม่ได้เป็นเบาหวาน ไม่ได้เป็นความดัน ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย เลือดแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็เลือดข้นดี แล้วก็สุขภาพร่างกายทุกอย่างโดยรวมแล้วดีนะครับ แล้วก็เส้น ไขมันในเส้นเลือดก็ ก็สูงไปนิดนึง ให้ ให้เบาเรื่อง เรื่องของ เรื่องของมันๆทอดๆ ให้เบาลง แล้วก็ ให้เบาเรื่องน้ำอัดลมด้วยหมอเตือนมา เพราะว่าน้ำอัดลมมันมีน้ำน้ำอัดลมเนี่ยมันมีน้ำตาลสูง นะครับมันมีน้ำตาลสูงนะครับ ถ้าจะกินก็ให้กินแบบ ไม่มีน้ำตาล นะครับให้เลี่ยงเลี่ยงน้ำอัดลมเลิกได้ให้เลิกเลย อันนี้คุณหมอเตือนมานะครับนะเตือนมา ถ้ายังไม่เลิกพวกนี้นะครับนะมันโอกาสที่จะเป็นเบาหวานมันสูงแต่ตอนนี้ยังไม่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็น นะครับไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะ ก็ แล้วก็ไข่ไขมันในเส้นเลือดก็ ก็ ก็พอมีแต่ก็ไม่ได้สูงมาก นะครับก็ต้อง ให้กินพวกผักเยอะๆ ให้เน้นพวกผักพวกต้ม นะครับให้ลดของมันๆ ถ้าเรากินของมันเยอะๆเนี่ยอนาคตเราจะกลัวจะเป็นเส้นเลือดอุดตันในสมองอะไรเงี้ย เห็นที่หลายๆคนเป็นเพราะว่า กินของมันเยอะอันตราย เพราะฉะนั้นให้กินพวกผัก หมอบอกว่าให้กินผักบ้างนะ แล้วผมเป็นคนที่ไม่กินผักอ่ะ เอฟ ซี ลองคิดดู ผมเป็นคนที่ไม่กินผักอ่ะ อืม นะครับ เป็นคนที่ไม่กินผัก ไม่เอาเลยผัก เอฟ ซี ลองคิดดูดิว่า อาจจะพยายามนะ ผมกินไม่กินผักมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยนะ จนแม่ตีอะไรตีก็ไม่กินในผักไม่เอา ตอนเช้าไปโรงเรียน ก็ไม่กินแม่บังคับให้กินก็ไม่กิน แม่ตีจนแบบทำไมไม่กินผักทำไมไม่กินผักก็คนไม่กิน นะก็เลยตอนเช้ามาแม่ทำให้กิน ผัด ผักกับผัดอะไรนะ ผักกะเพรา ไข่เจียวไข่ต้มให้กินตอนเช้าไปโรงเรียน ก็ทอดไข่ดาวให้ กิน แล้วเป็นผักนี้มานี่ แม่ก็สังเกตไง ผัด ผัดอะไรนะผัดคะน้าใส่หมู หมูหายกลับมาผักเต็มเลย เออนะครับ เอฟ ซี ครับก็ ถือว่าถือโอกาสตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีไปเลยนะครับนะท่านก็ ปีนี้ก็โอกาสอาการดีขึ้นครับอาการดีขึ้น อาการรวมดีขึ้นนะครับแล้วพรุ่งนี้กลับบ้านได้ครับ พรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้ว ก็ ขอบคุณคุณหมอนะพี่ครับดูแลดีมากนะครับคุณหมอโรงพยาบาลดูแลดีมากแล้วก็ จะมีพยาบาลผลัดเวรกันดูแลตลอด นะครับในช่วงเวลาตอนคืน แต่ช่วงเช้านะครับ คุณหมอที่เก่งครับพี่ครับคุณหมอที่โรงพยาบาลที่เก่ง ไม่บอกโรงพยาบาลไหนเอาเดี๋ยวอีบาลเช็ค อีบาลนะเสือก นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยววันนี้ลูกชายจะมานะครับวันนี้ลูกวันเกิดลูกชายจะมาเป่าเค้กที่นี่นะนะครับวันเกิดลูกชายอันนี้วันเกิดลูกชายจะมาก็เดี๋ยวก็จะมาเป่าเค้กนะครับนะครับเชอพัดกับนนจุนกันจะมาเดี๋ยวให้เขาอาม่าพาไปปล่อยปลาก่อนพาไปทำสังฆทานก่อนนะครับพาไปทำสังฆทานพาไปทำอะไรก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินทางมานะครับช่วงสายนะครับช่วงสายนะครับนะก็ตัวแสบไข้ไม่มีนะครับไข้ได้สามสี่แล้วโหมาวันแรกสามเก้าจะช็อกเอาขับรถมาจากยโสอะไม่ได้พักเลยนะครับมาถึงโรงพยาบาลก็เข้าเลย เดินไม่ไหวต้องให้บุรุษพยาบาลรถไปรับนะครับเอารถไปรับครับไม่มีแรงเลยสิครับโอ้โหแบบเหนื่อยมากๆเลยเหนื่อยบอกก็เหนื่อยมากวันแรกไข้สามสิบเก้านะครับสามเก้าห้าสามเก้าจุดห้าโอ้โหแทบช็อกอะครับแล้วก็ตอนคืนสามแปดจุดห้า สามแปดจุดห้า สามแปดจุดห้ามาเรื่อยๆจนมาเมื่อวานนี้ตอนเช้าก็สามแปดจุดศูนย์อ่าสามแปดจุดศูนย์ สามแปดจุดศูนย์ตอนมาตอนเย็นตอนเย็นประมาณทุ่มหนึ่งเฮ้ยหกหกโมงไข้ลดเหลือสามหกอ่าตอนคืนก็ตรวจมาก็ไม่มีไข้สามสี่สามสี่สามสี่ โอ้โหค่อยยังชั่วนะสิตอนนี้ไข้ไม่มีแล้วครับอาการก็ดีขึ้นนะครับอาการก็ดีขึ้นก็ขอบคุณทุกคนครับมาอัปเดตให้ฟังเนาะมาอัปเดตให้ฟังนะครับนะ